ที่เหรอ
ที่เราไว้
เออที่แต่สมุนตะกอเตตาลายเลยดูเนี่ยแบบนี้ ว่า เดี๋ยวแม่ทอดแล้วพัก ว่าอีกแล้วครับแบบนี้เลยติที่เลยเดี๋ยวตรงนี้ตาละว่า ดูหรอ ขอรี
ทอลี่
ขอรี
ทอลี่
เอา มาป่ะ โอ้ ไปเลยนะพ่อตัวเขาหน่อยเฮ้ยไปเลยดูไปเลย
ให้ด้วย
มาเล่นมาบอกอีกแล้วดิว่าเลยยังไงทอแบบดูตีดูตีตากว่าเตอแย่โจรตาดูดูนี่ก็ว่าเตออีอารอร์บอริกิสเรบอริซู ยา เอ๊
เล่นไหนตัวคนไหน
ดูพี่น้องนะครับ ขอจะรอพอแล้วเดี๋ยว
รถดีบ่
เราแต่ง
ดีนี่วะ
โอ้
ดีนี่วะ
ฮัตตี้ลี่ดิ
โอ้
เฮ้ยมึงไง อะไร
จะมานาโม่ป่ะ
บอยอ่ะเมื่อคืนน่ะ
ฮะ
บอยนั่นน่ะนั่นน่ะมาไอ้พาร์ตี้เล่นในลักกี้เนี่ยโอ้โห
ได้ได้ได้ ดูเราที่ที่เออเออเออ
จ้ะ
ไปไปไป
ตายแล้ว
ไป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  ในตัวนี้ตัวอาบะ
เก็บป่ะ
ตีง่าย ตัวอาบะเนี่ยซอตีง่ายโล
ก็ชิเดินหมดเลย ห้างเก็บ ต้องเก็บหมดละ
เดี๋ยวถึงนี่
เก็บด้วย
คิดไม่ไหน
เขาน่าจะสุดท้ายเฮ้ยเรื่อยแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวจอยเขาจอยเขาไว้ตาโอ้เดี๋ยว
โอเดบะไป
จอยอย่าให้ซะ ท่อ
เดี๋ยวขนาดเออเอาไว้จอบ จอยละซอยถูกมันจะจอยเพื่อเขาไว้ตาโอ้
จะจอยถูให้ท่อเวสาหนาเออ เออ
เอาไว้ตาเออ
จอยเวสาหนาเออ
รอบ้า
รอบะ
เนี่ยเนี่ยที่เราเนาะ
ตัวเนี่ยเขี้ยวเส้นเหรอ
เฮ้ยซอยถูตาเขาดูโล
ลี่ จิตใจดัดตลอด
มึงก็จะถอดจะละ เฮ้ยไม่กลัวดิ
I think มากันละท่อเนี่ย
มึงก็จะถอดจะละ ถอดถอดว่าคลิกกันละ อ่าจะถอดเรามันก็ถักเรียบละ
อาจจะต้องไปมั้ง
อ๋อ
อาจจะเลยยศอาจจะเลยยศตะคันมั้ง
อ๋อ
อาจจะพอตีตะคันมั้ง
จะมาเอาพยีเนี่ยหรอ
เนี่ยว่าจะให้กินเนี่ยสิเนี่ย ให้กินเนี่ยเนี่ย
บางอย่างเราเลยติติกับชุบหลอนมันเดียว
อืมที่
มันก็เลยถ้าเลยถ้าว่าติดหลาย
เฮ้ยทำอะไรกันวะเนี่ย ตัวอะไรวะ
ฮะ ตัวไอ้ถูนี่ไง ว่าเลยมันยังถูกนะ
โอ้ย ได้จีได้จี ได้จี กล้วย
เฮ้ยนี่เธอลี่เย้ป่วยลี่อ่ะป่วยนี่นี่นี่หรอ
ลุยไม่ไหน
เออจีเหลือจีตีไป